ครับตัทธิตต่อมาก็เป็น พหุลตัทธิต พหุลตัทธิตก็มีปัจจัยกี่ตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวคือ
อาลุ
อารุ ปัจจัย อารุปัจจัยก็ใช้แทนศัพท์ได้ สองศัพท์ คือที่จริงแล้วมันชื่อของมันก็คือพหุลตัทธิตที่จริงแล้วควรจะใช้แทนพหุลศัพท์ที่แปลว่ามากแต่ว่ามันก็สามารถใช้แทนอีกศัพท์หนึ่งได้คือปกติศัพท์ที่แปลว่าเป็นปกติ เมื่อสำเร็จแล้วก็เป็น คุณนามแจกได้สามลิงก็คืออัญญบทมันเป็นลิงอะไรก็แล้วแต่บทสำเร็จก็จะเป็น ลิงตามอัญญบท มาดูโครงสร้างของ รูปวิเคราะห์ ถ้าเราใช้อารุปัจจัยแทนปกติศัพท์ รูปวิเคราะห์จะเป็นอย่างนี้ ก็คืออารุปัจจัยเนี่ยไปอยู่หลังนามนามตัวไหนก็แล้วแต่ นามนามตัวนั้นในรูปวิเคราะห์ก็วางไว้เป็นตัวที่หนึ่ง ตามลิงเดิมของตัวมันเองเป็นเอกวจนะ แล้วก็มีอาสะวางไว้เป็นตัวที่สอง อาสะตัวนี้ก็ดูอัญญบท อัญญบทเป็น ลิงอะไร วจนะอะไร อาสะก็ประกอบเป็นชติพัฒน์เอกวจนะ ตามลิง และวจนะ แต่ว่าไม่รู้เป็นจตินะครับไม่ใช่เป็นปฐมาก็คือ อีกครั้งหนึ่ง อารุปัจจัยไปอยู่หลังนามนามตัวไหน ถ้าอารุปัจจัยใช้แทนปกติศัพท์ นามนามตัวนั้นวางเป็นตัวที่หนึ่งเป็นปฐมพัฒน์เอกะเอาอาสะวางไว้ตรงกลางและปกติวางไว้ตรงนี้ปกติคงรูปอยู่อย่างนี้อย่างเดียวไม่ต้องเปลี่ยนไปตามอะไรทั้งสิ้นนามนามจะเป็นลิงอะไรก็แล้วแต่ปกติก็ยังคงเป็นปกติเหมือนเดิม เช่น ชนะสะเอาขอไปชโนอัสสะปกติชโนอัสสะปกติชนาลุ แล้วก็อันจะมันคือประเทโส ชน เป็นปกติของประเทศนั้นเห็นไหมอัสสะนี้โยกอัญญบทเข้ามา ชนเป็นปกติของประเทศนั้น แล้วก็ประเทศนั้นชื่อว่ามีชนเป็นปกติ จากนั้นเราวิเคราะห์จำไว้แบบนี้อัสสะปกติอัสสะปกติไม่มีอิติกำกับนะครับ ชนเป็นปกติของประเทศนั้น แล้วก็ประเทศนั้นชื่อว่ามีชนเป็นปกติ นี่ตัวนามนามให้เป็นปฐมัยพัฒน์เลยเอกะ แต่ถ้าเกิดเราใช้อารุปัจจัยแทนพหุละศัพท์ พหุละตัวนี้ต้องผันไปตามตัวนามนามก็คือปัจจัยอารุปัจจัยไปอยู่หลังนามนาม ตัวไหนนามนามตัวนั้นอันดับแรก ประกอบเป็นปรุงเป็นลิงเดิมวางไว้เป็นตัวที่หนึ่งแล้วก็อาสะวางเป็นตัวที่สองแต่ว่า นามนามเป็นลิงอะไรก็แล้วแต่พหุละจะโล เป็นนปุง เอกเลือก ใช้พหุละ ต้องดูลิงของตัวประธานในรูปวิเคราะห์ด้วยจะมีคำแปลว่ามีมากเมื่อกี้มีคำแปลว่ามีเป็นปกติ เช่นเมื่อกี้ก็ตั้งวิเคราะห์เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนจากพหุโลเป็นเปลี่ยนจากปกติเป็นพหุโลก็เป็นชโน อาสะพหุโลชนาลุปเทโส ชนของประเทศนั้น มาก ประเทศนั้นชื่อว่ามีชนมาก ฟังดูแล้วเหมือนงงๆ เอาอัญญบทเป็น ขออภัยเอาตัวประธานเป็นอิทธิลิงบ้างแต่ว่าอัญญบทยังเหมือนเดิม บทสำเร็จก็ยังเป็นปุงลิงเอกะเหมือนเดิม กัญญาอาสะพหุรากัญญาลุ นางสาวน้อยของประเทศนั้นมาก ประเทศนั้นชื่อว่ามีนางสาวน้อยมาก มองออกไหม เอานปุงสกลิงบ้าง ถ้านางอาสะพหุลังเห็นไหมถ้าเกิดเราใช้พหุละต้องดูตัวประธานข้างหน้าว่าเป็นลิงอะไร อันนี้ประธานเป็นนปุงก็เป็นทนังอาสะพหุรังธนาลุปเทโส ทรัพย์ของประเทศนั้นมาก ประเทศนั้นชื่อว่ามีทรัพย์มาก เวลาสำเร็จแล้วให้ดูอัญญบทเป็นสำคัญ อัญญบทเป็นลิงอะไร บทสำเร็จก็ผันตาม ลิงของอัญญบทเท่านั้นเอง อัญญบทจะเกี่ยวข้องกับตัวอัสสะที่อยู่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง คือเกี่ยวข้องว่าขอให้ลิงตรงกัน วจนะตรงกันแต่ตัวตรงนี้เป็นจถีเท่านั้นเอง พอจะมองออกหรือไม่ ถ้ามองไม่ออก ต้องพยายาม ทดสอบดู ชน มี อภิชามาก ตั้งวิเคราะห์ว่าไง
อภิชฌา
อันนี้ใช้แทนคำว่ามาก อภิชาเป็นอิทธิฤทธิ์
อภิชฌา
อภิชา
สะ
อัสสะ
พะหุลา
พหุลาอภิชาลุ นี่อภิชาของชนนั้นมาก ชนนั้นชื่อว่ามีอภิชามาก เอาใหม่ ชนมีอภิชาเป็นปกติ อภิชา อัสสะ
สะปกติ
ปกติเห็นไหมถ้าเกิดเราใช้ปกติเราไม่ต้องห่วงเรื่องลิงอะไรเลย อยากจะเอาให้มันยากให้มันง่ายมันแล้วแต่เราเท่านั้นเองเห็นไหม อภิชาอาสะปกติอภิชาลุ อภิชาของชนนั้นเป็นปกติชนนั้นชื่อว่ามีอภิชาเป็นปกติ ประเทศมีหนาวมากหนาวเป็นนปุงสกลิง
สีตัง
สีตัง
อัสสะ
อัสสะ
พหุลัง
พหุลัง
สีตาลุ
สีตาลุ หนาวเป็นหนาวของประเทศนั้นมากประเทศนั้นชื่อว่ามีหนาวมากใช้อารูปปัจจัยแทนคำว่ามาก
เป็นปกติ
ประเทศมีหนาวเป็นปกติ สีตัง
อา
อาสะปกติสีตาลุ
สาปกติ
ใช้ปกติได้ไม่ต้องห่วงเรื่องลิง ถ้าอัญญบท คือตัวที่อยู่ในวงเล็บเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับมันคือมันเป็นสถานที่เช่นประเทศชนบทเมืองหรือบ้านอะไรก็แล้วแต่เป็นต้น ตรงคำว่าอาสะที่เราประกอบเป็นชถีพัฒน์เราสามารถประกอบเป็นสัตมีพัฒน์ก็ได้อาจจะเป็นตัทธะหรือเอถะก็ได้ ฉะนั้นถ้าอัญญบทเป็นอัญญบทเป็นเกี่ยวกับสถานที่ตรงนี้ก็อาจจะเป็น ตัทธะ หรือเอถะหรือเราไม่นึกถึงอะไรก็จะเป็นอาสะตามที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ที่ผ่านมาก็ได้หรือให้มันยุ่งยากทำไม จำรูปวิเคราะห์เยอะเหลือเกิน ก็แล้วแต่แต่นี่คือเสริมไปหน่อยว่า อัญญบทเป็นสถานที่จากอาสะเป็นตัทธะเป็นตัทธะหรือเอถะได้ก็สีตังตัทธะปกติสีตารุหนาวเป็นปกติในประเทศนั้นประเทศนั้นชื่อว่ามีหนาวเป็นปกติหรือสีตังเอถะพหุลังสีตารุหนาวในประเทศนั้นมากประเทศนั้นชื่อว่ามีหนาว มาก ต่อมาอาทิตย์สุดท้ายของวันนี้ แล้วก็อยากจะให้เปิดหนังสือสู่เสด็จบาลีไวยากรณ์มีไหมไปหน้า244ด้วย ไวยากรณ์นะครับ244วันนี้เราจะต้องทำรูปวิเคราะห์อันนี้ด้วย เศรษฐตัทธิตไม่มีใครอยู่ช่วยแล้ววันนี้เขาไปรับบุญที่ไหนกันหมดก็ไม่รู้ ทั้งปี2ปี3หรือตั้งปี1ฉะนั้น ต้องเป็นที่พึ่งของตัวเอง ไม่มีใครช่วยเหลือแล้ว ฉะนั้นเศรษฐตัทธิตก็จะมีปัจจัยอยู่5ตัวคือตระตมะอิยิสกะอิยะอิทะ ก็ เราก็ใช้ ปัจจัยตามรูปวิเคราะห์ตามชื่อตัทธิตเราควรจะเป็นใช้ปัจจัยแทน เศรษฐะ ประเสริฐ จริงๆแล้ว มันไม่ได้ใช้ปัจจัยแทน อะไรเลย ตัวปัจจัยเองแหละจะแปลว่ากว่าหรือที่สุดก็คือตัทธิตนี้ใช้ปัจจัยแสดง ลงแล้ว ก็จะแสดงคุณนาม สองชั้นคือชั้น วิเศษกับอติวิเศษ ตระอิยะอิสกะตัวนี้จะแปลว่ากว่าแสดงคุณนามชั้นวิเศษส่วนตมะอิทะแปลว่าที่สุดแสดงคุณนามชั้นอติวิเศษดังนั้นจำไว้ว่า ตระอิยะ อิสกะ อยู่หลัง นามอยู่หลังอะไร จะมีคำแปลว่ากว่าตามมาด้วยตมะอิทะอยู่หลัง ตัวไหนตัวนั้นจะมีคำว่าที่สุดต่อมาด้วยเพราะว่าสำเร็จแล้วใช้แสดงคุณนามสองชั้น คือวิเศษกับอติวิเศษ มาดูรูปวิเคราะห์ เปิดไปหน้า244นะครับ โดยมากเราใช้รูปวิเคราะห์ที่เป็นอัญญบทเป็น ปุงลิงแต่ว่าวันนี้เราก็ต้องเรียน3ลิงนั่นแหละจากนั้นท่องให้ได้ว่าสัพเพ อิเม ปาปาทำไว้สัพเพอิเมปาปาอายะมิเมสังวิเสเสนะปาโปติปาปะตะโร ฉะนั้น อันนี้คือรูปวิเคราะห์นะครับที่เราจะเรียนกัน <coughs> รูปวิเคราะห์ที่เราจะเรียนกันวันนี้ คือใช้รูปวิเคราะห์นี้ แต่บทสำเร็จอาจจะเป็นปาปะตะโร ปาปะ ตะโม ปาปิโยปาปิสโก อาจจะ แค่รูปวิเคราะห์เดียวบทสำเร็จอาจจะใช้ได้หลายปัจจัยเลยในตัทธิตนี้ฉะนั้นจำวันนี้ไว้ก่อน คือจำช่วงแรกสัพเพอิเม แล้วตรงนี้อาจจะเป็นปาปาถ้าศัพท์ที่เอา ปัจจัยของตัทธิตไปอยู่ท้ายเป็นปาปะก็เป็นปาปาแล้วก็อายะมิเมสังก็คือเอาอายังกับอิเมสังนั่นเองมาสนธิกันแล้วก็วิเสเสนะ
บา
แล้วก็ปาโป ตัวข้างหน้าเป็นภูพจน์ตัวข้างหลังเป็นเอกพจน์มาบวกกับอิติก็เป็นปาโปติ ส่วนบทสำเร็จก็เอาศัพท์เนี้ยลงปัจจัยถ้าลง ตระก็เป็นปาปะตะโรถ้าลง ตมะก็เป็นปะปะตะโมถ้าลงอิทะก็เป็นปาปิโถถ้าลง อิยะก็เป็นปาปิโย นั้นท่องไว้สัพเพอิเมปาปะอายะมิเมสังวิเสเสนะปาโปติปาปะตะโรปาปะโหปาปิโยปาปิโถ จำไว้เป็นตัวอย่างแรกก่อน ถ้าเกิดอัญญบทเป็นอิทธิลิง อันนี้เสริมไปเท่านั้นเองไม่ต้องจำอะไรมันมาก ก็จะเป็นสัพพาอิมาจังสัพเพอิเมก็เป็นสัพพาอิมา อายะมิมาสังวิเสเสนะส่วนตัวนี้ก็เป็นปาปาติถ้าเป็นอิทธิลิงก็เป็นปาปาติ แล้วก็ปาปะตราปาปะตมาประมาณนี้ ถ้าอัญญบทเป็นนปุงสกลิงจากสัพเพอิเมสัพพาอิมาก็เป็นสัพพานิอิมานิ แล้วก็ จากอายังสองลิงแรกเพราะต้องเป็นอายังปุงลิงเป็นอายังอิทธิลิงเป็นอายังแต่นปุงสลิงต้องเป็นอีทังมาบอกกับอิเมสังก็เป็นอิทะมิเมสังวิเศษเสนะเหมือนเดิม ตัวที่บวกกับอิติข้างบนเป็นปาปูติที่เป็นปุงลิงอิติคร่าวๆก่อนยังไม่ใช้งานจริง ใช้งานจริงมาดูปัจจัยตัวแรกคือตระ อันนี้ก็จะมีคำแปลว่ากว่า เช่นเราเอาตระไปลงหลัง ปาปะที่แปลว่าชั่ว หรือวิเคราะห์ก็สัพเพอิเมปาปา ช่วงแรกเอาแค่นี้ก่อนนี่ สัพเพอิเมปาปานี่เป็นหนึ่งประโยคนะก็จะแปลว่าชนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวง เป็นบาปหรือชั่ว แล้วต่อมาอีกประโยคนึงอายังชโนชนนี้ ปาโป เป็นบาปหรือชั่ว วิเศษเสนะโดยวิเศษ อิมีสังชนานังแห่งชนทั้งหลายเหล่านี้ อิติเพนั้นโสชโนหรืออายังชโนชนนี้ปาปะตะโร ชื่อว่าชั่วกว่า หรือ เป็นบาปกว่า จำเรื่องวิเคราะห์ให้ได้ไหมมี3ช่วง1ช่วง2ช่วงแล้วก็3ช่วงตั้งเรื่องวิเคราะห์เหมือนกันหมดเลยเซราทิตท่องตัวอย่างเดียวได้นี่ก็ตั้งวิเคราะห์หลากหลายได้เลย พอจำได้ไหมท่านสุเมธ สัพเพ อิเมปาปา อันนี้มันออกในบาลีสนามหลวงต้องท่องไว้ด้วยนะ มันชอบออกพวกเซโท เชเอาใหม่ อันนี้เอาผู้หญิงบ้างสัพเพอิเมปาปาก็เอาว่าหญิงทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวง ชั่ว ผมแปลปาปาว่าชั่วแล้วกันแล้วก็อายังหญิงนี้ ปาปาชั่วโดยวิเศษแห่งหญิงทั้งหลายนี้คือทั้งหมดเนี่ยมันชั่วอยู่แล้ว แต่ไอ้คนหญิงคนนี้มันชั่ว กว่านั้นอีกชั่วโดยวิเศษแห่งหญิงทั้งหลายนี้ก็เลยสรุปเลยหญิงนี้ก็คือชั่วกว่า นั่นเองอันนี้คือนับปรุงเป็นอิทธิลิงใช้ปาปา แต่ว่าตัวสัพเพ กับอิเมต้องเป็นสัพพาอิมาปาปายังเหมือนเดิมกันอยู่ บทตรงอิตินี้ต้องเป็นอิทธิลิงต้องเป็นปาปาติถ้าเป็นปูลิงก็เป็นปาโปติบทสำเร็จเพราะว่าอิทธิลิงต้องเป็นปาปัตตราถ้าในบทเป็นปูลิงก็เป็นปาปัตตโร รูปวิเคราะห์จะเหมือนกันนะครับจำแค่รูปวิเคราะห์เดียวแค่เอาตัวนี้ ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งมาเปลี่ยนเท่านั้นเอง เอานบุงสกลิงบ้าง เอากูลังเป็นตัวประธานแต่ด้านหน้าต้องเป็นนบุงสกลิงผู้ก่อน นี่สัพพานิอิมานิอันว่าตระกูลทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวงชั่ว แล้วก็อีทางกูลังตระกูลนี้ปาปังบกติชั่ว โดยวิเศษแห่งตระกูลทั้งหลายเหล่านี้เหตุนั้นตระกูลนี้หรือตระกูลนั้นก็แล้วแต่ชื่อว่าชั่วกว่า นี่ลองให้ดูแล้วแต่นั้นเราลองมาทดสอบดูแล้วกันว่าจะผ่าน เกณฑ์ได้หรือยัง ชนผู้มั่งคั่งกว่า ว่าไงเอาเรื่องวิเคราะห์มา
สัพเพ
สัพเพอิเม
ทา
อัตถา สัพเพอิเมอัตถา
อายะ
อายะมิเมสังวิเสเสนะ อั
อัตโท
ตโทติอัตถะโร ชนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวงมั่งคั่ง ชนนี้มั่งคั่งโดยวิเศษแห่งชนทั้งหลายเหล่านี้ เหตุนั้นชนนี้ชื่อว่ามั่งคั่งกว่าเห็นไหมรูปวิเคราะห์แค่เปลี่ยนตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เท่านั้นเอง ก็เติมปัจจัยกับ ตัว ที่อยู่ในรูปวิเคราะห์ได้เลย เอาใหม่ ชนผู้โง่กว่า สัพเพ
สัพเพ
อิเม
พาลา
พาลา
อายะ
อายะมิเมสังวิเสเสนะพา
อา
โลติพาละตโร ชนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวงโง่ ชนนี้โง่โดยวิเศษ แห่งชนทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ชนทั้งหลายเหล่านี้โง่นะ มันเป็นภาพรวมแล้วก็เหตุนั้นชนนี้ชื่อว่าโง่กว่าก็พาละตโร เร็วกว่า สัพเพอิเม หีนา อายะมิเมสังวิเสเสนะหีโนติ หีนะตโรชนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวงเลวชนนี้เลวโดยวิเศษแห่งชนทั้งหลายเหล่านี้เหตุนั้นชน นี้ชื่อว่าเลวกว่า ต่อมามาดูตมะ ก็ แปลว่าที่สุดเรื่องวิเคราะห์เหมือนเดิมแต่ว่าใช้อตินำหน้าวิเศษเสนะเท่านั้นเองก็คืออติวิเศษเสนะรูปวิเคราะห์เหมือนเดิมสัพเพอิเมปาปาอายะมิเมสัง ใช้ถ้าตัวไหนแปลว่าที่สุดเราเพิ่มอติมาตัวหนึ่งตรงวิเศษเสนะตัวนี้ แปลว่ายิ่งก็เป็นอติวิเศษเสนะปาโปติปาปะตะโม ชนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวง ชั่ว ชนนี้ชั่วโดยวิเศษยิ่งแห่งชนทั้งหลายเหล่านี้เหตุนั้นชนนี้ชื่อว่าชั่ว กว่าชั่วที่สุด เพราะว่าตมะแปลว่าที่สุด เขาโอเคนะ เห็นไหมมันง่าย เอาใหม่ ชนผู้มั่งคั่งที่สุด สัพเพ
เม
อิเม
อัตถา
อัฏฐาอายะมิเม
อายะมิเมสา
อติวิเศษเสนะอัตโทติอัฏฐตโมเห็นไหมมีแค่ติเพิ่มมาก็ตั้งวิเคราะห์
วิเศษ
แล้วก็เอาตมะมาใส่เท่านี้เอง พูดเลย ชนผู้โง่ที่สุด
สัพเพ
สัพเพอิเมพาลา
อายะมิเมสัง
อายะมิเม อายะ
อายะมิเมสัง
มิเมสัง
ปฏิวิเศษเสนะ
อติวิเศษเสนะ
อาโลติ
พา
อาละ
ละตโมชนทั้งหลายทั้งปวงโง่ชนนี้โง่โดยวิเศษยิ่งแห่งชนทั้งหลายนี้เหตุนั้นชนนี้ชื่อว่าโง่ที่สุด มาดูปัจจัยตัวต่อมาอิยิสกะตัวนี้ก็แปลว่ากว่า ในรูปวิเคราะห์ก็เหมือนเดิมแต่ไม่มีอติอยู่หน้าอติ ไม่มีอติอยู่หน้าวิเศษเสนะ ก็สัพเพอิเม ปาปา
สัพเพเมปา
ยะมิเมสังวิเศษเสนะปาโปติแล้วก็ปาปิยิสโก ก็รูปวิเคราะห์เหมือนเดิมอยากจะใส่ปัจจัยตัวนี้ก็บทสำเร็จก็เป็นอย่างนี้ หรือตัวนี้สัพเพอิเม หีนาอายะมิเมสังวิเศษเสนะหีโนติ หีนิยิ
อิสโก
สโก ปัจจัยตัวนี้เรียนมันไม่เถอะมันไม่ได้ใช้หรอก ก็เหมือนเดิมก็แปลเหมือนกันก็แปลว่ากว่า หรือตัวนี้ก็สัพเพอิเมปันดิตาอายะมิเมสัง
สังวิเศษเสนะบัน
วิเศษเสนะบันดิโตติแล้วก็บันดิ
วันดีสโก
ติยิสโก ชนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวงฉลาด
ฉลาด
ชนนี้ฉลาดโดยวิเศษแห่งชนทั้งหลายเหล่านี้เหตุนั้นชนนี้ชื่อว่าฉลาดกว่า
ฉลาด
ไม่มีอะไรนะครับปัจจัยตัวนี้แปลว่ากว่า มันดูอิยะปัจจัยบ้าง ก็เหมือนเดิมรูปวิเคราะห์ก็เหมือนเดิม อย่างเช่นตัวนี้ ใช่ไหม สัพเพ อิเมปาปาอายะมิเมสัง เพราะแปลว่ากว่าไม่มีอติวิเศษเสนะอัปโปติก็เป็นอัป ปิ โย
โย
ถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องอะไรทั้งสิ้นมันควรจะเป็นอัปปิโย แต่ว่าเผอิญ อัปปะตัวนี้มันแปลงอัปปะเป็นกนะได้ ก็เป็นกนิโย ฉะนั้นถ้าเราไม่แปลงอัปปะเป็นกนะตัวนี้ใช้อัปปิโยได้เลยแปลว่าน้อยกว่า แต่ถ้าเกิดแปลงอัปปะเป็นกนะก็เป็นกนิโยก็แปลว่าตัวนี้กนะตัวนี้ก็แปลว่าน้อยเช่นกันผู้น้อยกว่า และ คำว่า ประเสริฐตัวนี้ ปัสสถะ สามารถแปลง ปัสสถะเป็นสัตได้เมื่อสำเร็จเช่นตัวอย่างนี้ สัพเพอิเมปะสถา อายะมิเมสังวิเศษเสนะปัสสโถติก็เป็นสายโย ฉะนั้นสายโยแปลว่าประเสริฐกว่าชนผู้ประเสริฐกว่าชนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวงประเสริฐชนนี้ประเสริฐโดยวิเศษแห่งชนทั้งหลายเหล่านี้เห็นนั้นชนนี้ชื่อว่าประเสริฐกว่า ทำไมมันเป็นสายโยได้ ก่อนในรูปวิเคราะห์ใช้ปัสสัทธาก่อนคือปัสสัทธานั่นแหละ พอเสร็จแล้วก็แปลงปัสสัทธะตัวนี้เป็นสัตตัวเดียว อิยะปัจจัยเราเอาอีมาเป็นเอ แล้วก็ซ้อนยะเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็เลยเป็นสายโยแปลว่าประเสริฐกว่าถ้าเราไม่ทำตามแบบนี้เราไม่อยากจะแปลงตัวนี้ต้องเป็นปะสัทธิโย ฉะนั้นปัสสัทธิโยหรือไสยโยแปลว่าประเสริฐกว่า จำไว้ว่าไสยโยมาจากปัสสัทธะในรูปวิเคราะห์นี่ออกสนามหลวงด้วยนะ แล้วก็มี ชัยโยก็ใช้วุฒะในรูปวิเศษเสนะแล้วก็วุฒโธติแล้วก็ชัยโย ก็คือ วุฒะตัวนี้เวลาสำเร็จแล้วก็แปลงเป็นชะ อิยะก็อีเป็นเอตอนยะไปก็เป็นชัยโยถ้าไม่ทำตามนี้ก็เป็นวุฒิโย มาดูอิทธาปัจจัยอันนี้ใช้มากที่สุดแปลว่าที่สุดตามวิเคราะห์เหมือนเดิมแต่มีอิติในรูปวิเคราะห์ที่อยู่หน้าวิเศษเสนะก็เป็นนี่ตัวนี้ ตัวเดิมมันคืออะไร
อัปปะ
อัปปะก็เป็นสัพเพ
สัพเพ
อิเม
อิเมอัปปา
อัปปา อายะมิเมสังอติวิเศเสนะอัปโปติแล้วก็เป็นกนิโถ
ยะมิเม อติวิเศษเสนะอัปโปติ ชโน
ชโน ชนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวงน้อยชนนี้น้อยโดยวิเศษยิ่งแห่งชนทั้งหลายเหล่านี้เหตุนั้นชนนี้ชื่อว่าน้อยที่สุด
ทั้งหลายเหล่านี้ น้อย
ถ้าเกิดเราไม่แปลงอัปปะเป็น กันนะตัวนี้ก็ต้องเป็นอัปปิโถ จำไว้มันแปลงได้ เหมือนเดิม เศรษโถชโนชนผู้ประเสริฐที่สุดต้องมีคำว่าไงครับ สัพเพอิเม
เพอิเมเศ
ปสัทธา
สัทธา
อายมิมีสังวิเศษเสนะ
อายะมิสัง อติวิเศษ
อติวิเศษเสนะ
ปัสสัตโวิเศษ
ปสัทโถติ แล้วก็เศรษโถเห็นไหมเราในรูปวิเคราะห์ใช้ปสัทธะก่อน แล้วก็แปลงปสัทธะเป็นสัตัวเดียว อิทะตัวนี้เอาอีเป็นเอ อีตรงนี้เป็นเอก็เป็น เศรษฐะ ถ้าไม่เอาแบบนี้ก็เป็น อะไรปสัท ทิโถ ยาวไปเลยนะ ฉันแปลงแล้วกันเอาอีกตัวหนึ่งชนผู้เจริญที่สุด ใช้วุฒาในรูปวิเคราะห์ สัพเพอิเมวุฒา อายะมิเมสังอติวิเศษเสนะแล้วก็ วุฒโธติเชโถชโนชนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวงเจริญชนนี้เจริญโดยวิเศษยิ่งแห่งชนทั้งหลายเหล่านี้เหตุนั้นชนนี้ชื่อว่าเจริญที่สุดก็คือพี่ชายคนโตนั่นเองนี่พี่ชายคนโตนี่น้องคนสุดท้อง ดังนั้นในรูปวิเคราะห์ใช้วุฒะแทน ผู้เป็นพุทธา เศรษโถในรูปวิเคราะห์ใช้ปสัทธะแทนเป็นปสัทธาคณิโถในรูปวิเคราะห์ใช้อัปปาแทนไปก่อน มีตัวไหนอีก ก็สรุป ก็ปัจจัยในตัทธินี้ก็ต่างปัจจัยในตัทธิอื่นก็คือไม่ได้แทนนามศัพท์ อย่างปัจจัยในตัทธิอื่นแต่ว่าใช้เป็นเครื่องหมายของคุณศัพท์เปรียบเทียบสองชั้นก็คือ วิเศษกับอติวิเศษ วิเศษมีอะไรบ้างก็มีตระอิยะยิสกะที่แปลว่ากว่าส่วนอติวิเศษคือตมะอิฏฐะที่แปลว่า ที่สุดโอเคนะครับมีใครสงสัยอะไรไหม ไม่มีก็ถามปัญหากัน โอเคครับ